ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมเองก็ได้แต่งเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมา เพื่อสื่อความในใจของผมเองให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ผมแคร์เขามาก ให้ลองฟังดูนะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ชีวิตแสนเศร้า เมื่อถึงคราวเราต้องอับจน ลูกน้อยมีตั้งห้าคนโทหน้ามนใหญ่ที่จากไป ถึงพี่จนยากใช่อยากให้เธอจากไกลขอเพียงแค่กำลังใจลำบากเพียงไรก็จะสู้ทน สร้างตัวไม่ให้ครอบครัวลำบาก ขอเพียงอย่าจากให้โอกาสกับชายจนจน จะเลิกดื่มเหล้าไม่เมาให้เธอคอยบ่นขอเพียงอีกหนกับชายจนจนคนนี้รู้ตัวว่าผิดเมื่อเธอนั้นคิดจากไป ช้ำชอกรู้ไหมเมื่อเธอจากไกลอย่างนี้ ที่แล้วแล้วมาพี่ผิดเองหรอกนะคนดีขอเพียงอภัยให้พี่จะรอคนดีที่เดิมที่เก่า รู้ตัวว่าผิดเมื่อเธอนั้นคิดจากไป ช้ำชอกรู้ไหมเมื่อเธอจากไกลอย่างนี้ ที่แล้วแล้วมาพี่ผิดเองหรอกนะคนดีขอเพียงอภัยให้พี่จะรอคนดีที่เดิมที่เก่า จะรอนะ จะรอ